สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาเที่ยวฟาร์มเห็ดถนอมจันทร์นะคะตำบลทุ่งแกอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็มาพบกับเจ้าของสวนฟาร์มเห็ดถนอมจันทร์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ผมธนศักดิ์ครับธนศักดิ์สรรพวุฒิหรือชื่อเล่นหมูครับนะครับเฮียหมูครับ
อ๋อค่ะ ค่ะเรามาจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสกลนครค่ะวันนี้อยากให้เฮียหมูพาชมฟาร์มเห็ดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับผม
ค่ะงั้นไปกันเลยค่ะท่านผู้ชมนางฟ้าต้องอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
แต่ ครับแต่ก็เปิดได้เนี่ยก้อนก็จะประมาณนี้ครับโรงเรือนนี้จุได้เต็มที่อยู่ที่ 1,500 ก้อน
อ๋อเราสามารถเก็บใช้ได้กี่เดือนก่อน
นะครับโรง การันตีก้อนอยู่ที่4 เดือนแต่ถ้าดูแลรักษาได้ก็ครึ่งปีครับประมาณ6 เดือน
อ๋อ
ครับผม ตัวนั้นจะเป็นโรงใหญ่ที่ จุเขาเรียกเห็ดเย็นเห็ดเย็นต้องเย็นครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ ก็คือพอเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะคล้ายๆอีแวบหน่อย
อืม ค่ะ
เราจะลดตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงวันถึงประมาณบ่าย 2 โมงตัวนี้ก็เห็ดเย็นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นนางรมเทาก็นางรมเทาครับแต่เปิดแบบผสมมัน จะเป็น กลายพันธุ์ไหม ก็คือตรงแผงกลางเนี่ยจะเป็นนางลม
ค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วก็ตรงริมสองฝั่งก็จะเป็นนางฟ้านะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นนางลมเทานะครับตัวนี้จะเป็นช้อนที่เราใช้เฉพาะในการเก็บเห็ด
น่าจะปลอดภัยเนาะ
ครับผมก็โรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือน เห็ดขอนรัดที่เป็นแล้วก็โรงนี้จะเป็นโรงใหญ่ที่เราจุอยู่ที่
ค่ะ อืม
ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ก้อนไปเนี่ยเขาจะออกสลับแต่จะออกทุกก้อนจะออกไปเรื่อยๆ
อืมอื
ครับไม่หยุดจนกว่าอายุก้อน
ม
แล้วก็
จะเสื่อม โรงเรือนนี้มีขนาดความกว้างที่4 เมตรคูณ12 เมตร นะครับโรงเรือนนี้จะจุได้ประมาณ 6,000 ก้อน มีเห็ด2 ชนิดที่เราทำอยู่ที่ฟาร์มเราก็มี เห็ดนางฟ้านางลมซึ่งเป็นเห็ดเย็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเห็ด ขอนดำ หรือบ้านเราชินปากใน ชื่อขอนขาว นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเห็ดกระด้าง
ปริมาณเห็ด ตามก้อนวันนี้คือแต่ละวันนี่เก็บได้ประมาณกี่กิโลคะ
ในเกณฑ์ 5-10 กิโล
อืม
แต่ถ้าในช่วงที่มันออกแบบพร้อมเพรียงกันเนี่ย วันหนึ่งก็เป็น100 กิโลขึ้นเพราะส่วนมากที่ฟาร์มเราจะทำเป็นส่ง ทำก้อนส่งที่เห็นอยู่
ค่ะ
ในฟาร์มนะก็คือที่เราส่งก้อนนะครับ
ค่ะ
ปัญหาไอ้ โรคหน้าตายนะครับลาขี้ไก่นะครับ แล้วก็เป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับ ที่ตัวฉกาจเลย
ช่วงเวลาในการเก็บเห็ดนะคะ เราเก็บเวลาไหนแต่ละวัน
เราจะเก็บเช้าเที่ยงเย็น
อ๋อค่ะ
เก็บแล้วค่อยรดน้ำเก็บแล้วค่อยรดน้ำ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ก็แก้ไขได้เลยครับ
เราเก็บ
หยิบได้เลยครับ
ในช้อนแม่
โอ้
เก็บเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะ เอาจิ้มแม่นวะ
จ้ะจิ้มเข้าไปบ่ต้องลึก
เอาคือสิเดียวเห็น เนี่ย
มันจะออกง่ายๆ
ว้าว
สวยงามสวยงาม โอ้ย
แม่นี่มันบานแล้วนี่
ค่ะ
มันบานแล้ว
เก็บเลยจ้ะ
นี่โอ้มันออกง่ายจริงๆเลยค่ะ
ถ้าเกิดมีขาหักหรือว่า
ค่ะ
เราก็จิ้มออกนำ
ค่ะ